بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ วันนี้ ผู้แต่งหนังสือฮะฟิซอฮุลลอฮุตะอาลาได้บอกว่าตะฟาดุลุลอัสมาอิลฮุสนาวะซิกรุลอิสมิลอาซัม ได้บอกว่าหัวข้อวันนี้ก็คือ ความเหลื่อมล้ำ ของบรรดาพระนามอันงดงามหมายถึงว่ามีความดีงามที่ไม่เท่ากันนะครับมีความประเสริฐไม่เท่ากันนะครับ และ มีชื่อของอัลลอฮ์ที่ยิ่งใหญ่นะครับการรำลึกถึง พระนามของพระองค์ ที่คือเป็นพระนามที่ยิ่งใหญ่ พระนามที่สำคัญ นะครับ ที่ผ่านเรามาแล้วนะครับก็ผู้แต่งหนังสือฮะฟิซอลลอฮ์ได้อธิบายถึงบรรดาพระนามของอัลลอฮ์อันงดงาม ว่าและได้บอกว่าบรรดาพระนามของอัลลอฮ์นั้นไม่มีจำนวนที่จำกัด นะครับ ท่านเอามาจากคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่า แท้จริงแล้วสำหรับอัลลอฮ์นั้นมีบรรดา แท้จริงสำหรับอัลลอฮ์นั้นมี99พระนาม ที่ผู้ใดสามารถท่องจำและเข้าใจได้นั้นเขาจะได้เข้าสวรรค์ แล้วก็ ข้อความนี้ไม่ได้ บอกถึงว่าพระนามของอัลลอฮ์นั้นมีจำกัดจำนวน นะครับ แต่ว่าการจำกัดณที่นี้บ่งบอกถึงคุณงามความดี บ่งบอกถึงความประเสริฐของพระนาม99พระนามเหล่านั้น นะครับ ผู้ใดที่สามารถที่จะ ทำความเข้าใจ ท่องจำได้นะครับเขาก็จะได้เข้าสวรรค์ เขาบอกว่าในเรื่องดังกล่าวนี้ก็คือเป็นหลักฐานบ่งบอกว่าพระนามของอัลลอฮ์นั้น มีความเหลื่อมล้ำกัน ในเรื่องของความประเสริฐนะครับ แต่ว่าก็มี ผู้ที่มีความเห็นแย้งบ้าง นะครับซึ่ง ท่านเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้บอกว่า มีผู้ที่บอกว่า ลักษณะของอัลลอฮ์ ลักษณะต่างๆของอัลลอฮ์นั้นมีความเหลื่อมล้ำกันในเรื่องของ คุณค่า นะครับ ซึ่งเป็นคำพูดที่ไม่มีหลักฐาน นะครับ และเช่นเดียวกันบรรดาพระนาม ของพระองค์และลักษณะของพระองค์นั้นมีความหลากหลาย และก็ในความหลากหลายนั้นมันก็มีความเหลื่อมล้ำกันในเรื่องของ คุณค่าในเรื่องของความประเสริฐ ซึ่งมีหลักฐานจากคัมภีร์อัลกุรอานซุนนะห์และอิจมะห์ นะครับและทางสติปัญญาก็เช่นกันอันนี้เป็นคำพูดของท่านอิบนุตัยมียะห์คือ เป็นคำพูดที่บ่งบอกว่าบรรดาพระนามและลักษณะของอัลลอฮ์นั้นมีความประเสริฐที่เหลื่อมล้ำกัน นะครับ แล้วก็ สิ่งที่บ่งชี้หมายถึงว่าจากหลักฐานที่บ่งชี้ถึงความประเสริฐ ของพระนามของอัลลอฮ์นั้นก็คือมีรายงานจากท่านนบี มีรายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ในหะดีษที่ซอฮีฮ์ ว่าสำหรับอัลลอฮ์นั้นมีพระนามที่ ยิ่งใหญ่ เมื่อ เอาพระนามเหล่านั้นมาขอดุอาแล้วพระองค์ก็จะให้ นะครับเมื่อขอดุอาด้วยพระนามเหล่านั้นพระองค์ก็จะตอบรับ อันนี้ก็คือ เป็นหลักฐานบ่งบอกว่าพระนามของอัลลอฮ์นั้นมีความเหลื่อมล้ำกันในเรื่องของความประเสริฐ นะครับ ท่านอิหม่าม อะห์มัดเราะฮิมะฮุลลอฮ์ท่านอิหม่ามอะห์มัดเราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้รายงานในหนังสืออัลมุสนัดของท่าน นะครับ แล้วก็ ชาวอะห์ลุสซุนันนะครับรายงานมีหะดีษจาก ท่านอานัสอิบนุมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ยินชายคนหนึ่งได้กล่าวว่าอัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะบิอันนะละกัลฮัมบิอันนะละกัลฮัมดะลาอิลาฮะอิลลันตะวะฮดะกะลาชะรีกะลักอัลมันนานุบะดีอุสสมาวาติวัลอัรฎ์ อัลมันนานุ บะดีอุสสมาวาติวัลอัรฎ์ซุลญะลาลิวัลอิกรอม และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ละกอดซะอัลตัลลอฮะบิอิสมิฮิลอาซัมท่านนบีพอมีคนกล่าวอย่างนั้นปุ๊บท่านนบีบอกว่า แน่นอน ท่านได้ขอต่ออัลลอฮ์ด้วย พระนามของพระองค์ที่ยิ่งใหญ่ อัลลซีอิซาดุอียบิฮิอาจาบะเมื่อเอา พระนามเหล่านั้นมาขอดุอาพระองค์ก็จะตอบรับ วะอิซาซุอิลาบิฮิอะตอเมื่อขอ อะไรพระองค์ก็จะให้ นะครับ แล้วก็ ในบันทึกของท่านอบูดาวุด ได้ มี ในอบูดาวุดและท่านนัสซาอีก็มีรายงานต่อในช่วงท้ายว่า ก็คือคำว่ายาฮัยยูยากอยยูม นะครับ ก็ได้เรียกพระนามของพระองค์ ที่ใช้คำว่าฮัยยุนกอยยูมนะครับ แล้วก็ ในบันทึกของท่านอิบนุมาญะห์และท่านฮากิมและคนอื่นๆจากท่านอบีอุมามะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าพระนามของอัลลอฮ์ ที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเมื่อ เอาพระนามนั้นมาขอดุอาพระองค์ก็จะตอบรับมีอยู่ใน3ซูเราะห์คืออัลบากอเราะห์ และอาลาอิมรอนและตอฮาหมายถึงซูเราะห์บากอเราะห์อาลาอิมรอนและตอฮา3ซูเราะห์นะครับ อันนี้อยู่ใน บันทึกของท่านอิบนุมาญะห์และฮากิม และท่านอิหม่ามอะห์มัดได้รายงานนะครับท่านอิหม่ามอะห์มัดท่านอบูดาวูดและท่านติรมิซี ได้รายงานจากท่านอัสมา บินติยาซีด นะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮาว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิสมุลลอฮิลอาซัมฟีฮาตัยนินอายะตัยนบอกว่าพระนามของอัลลอฮ์อันยิ่งใหญ่อยู่ในสองอายะห์ นี้ก็คือคำว่าวะอิลาฮุกุมอิลาฮุวะฮิดลาอิลาฮะอิลลาฮุวัรเราะห์มานุรเราะฮีมในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์และในช่วง แรกของซูเราะห์อาลาอิมรอนที่บอกว่าอัลิฟลาม อัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูม ฮุวัลฮัยยุลกอยยูม นะครับอันนี้ ก็มีรายงานนะครับและมีรายงาน โดยท่านอิหม่ามอะห์มัดและอัศฮาบุสซุนันอิบนุฮิบบาน นะครับจากท่านบุไรดะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยินชายคนหนึ่งกล่าวว่าอัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะบิอันนี อัชฮะดูอันนะกะอันตัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัลอะฮัดุสซอมะดุอัลลซีลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะคุลละฮูกุฟวนอะฮัด ฟะกาลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลเมื่อได้ยินอย่างนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงพูดว่าละกอดซะอะลัลลอฮะบิอิสมิฮิลอาซัม แน่นอนเขาคนนั้น ไม่แน่นอนเขาคนนั้น ได้ ขอ ต่ออัลลอฮ์โดยใช้พระนาม ของพระองค์ ที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเมื่อ ขอด้วยพระนาม นั้นพระองค์ขออะไรพระองค์ก็จะตอบรับก็จะมอบให้และเมื่อขอดุอาด้วยพระนามนั้นพระองค์ก็จะตอบรับ อันนี้ก็คือบางส่วนหะดีษที่ถูกต้อง ที่พูดถึงว่าพระนามของอัลลอฮ์นั้นมีความ ยิ่งใหญ่หมายถึงว่าแสดงว่ามีความเหลื่อมล้ำจากพระนามอื่น ในเรื่องของความประเสริฐนะครับเมื่อขอดุอาด้วยพระนามนั้นอัลลอฮ์ก็จะตอบรับนะครับเมื่อขอสิ่งของอันใดพระองค์ก็จะมอบให้นะครับ โดยเหตุนี้ มี นักวิชาการได้ ค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับ แล้วก็มีบทค้นคว้ามากมายทั้งยาวทั้ง สั้นนะครับทั้งที่เป็นบทยาวเป็นบทความที่ยาวและก็เป็นบทความสั้นๆนะครับ ท่านอิหม่ามชาวกานีเราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้พูดว่าในหนังสือของท่านนะครับชื่อว่าตุฮฟะอัซซากิรีนนะครับท่านได้บอกว่า บรรดานักวิชาการมีความขัดแย้งกันในการเจาะจงพระนาม ที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ นะครับถึง40ทัศนะด้วยกัน แล้วก็ท่านอิหม่ามซุยูตีก็ได้แต่งหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ นะครับ ท่านอิหม่าม ซุยูตีนะครับท่านอิหม่ามซุยูตีเนี่ยได้ ไม่ได้กล่าวในหนังสือของท่าน เดี๋ยว ดูนิดหนึ่งวะลัมยัซกุรอัสซุยูตีฟีกะติบิลลซีอัฟรดะฟีซาลิก วัลลซีอัสมาอุอัดดารมุนัซซัมฟิลอิสมิลอาซัม แต่ว่าท่านอิหม่าม ซุยูตีนะได้กล่าวไว้อยู่ประมาณ20ทัศนะ นะครับ จริงๆแล้วขัดแย้งกันในเรื่องของบรรดาพระนามที่ยิ่งใหญ่ได้ถึง40ทัศนะแต่ท่านอิหม่ามซุยูตีเนี่ยได้กล่าวไว้ แค่20ทัศนะ โดยส่วนมากแล้วจะเป็นทัศนะที่มีหลักฐานอ่อน นะครับไม่มีหลักฐานที่ถูกต้องมายืนยัน ในการที่จะบอกว่าพระนามเหล่านั้นเป็นพระนามที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีบรรดา บรรดามุตะซอวิฟะห์ก็คือบรรดา ชาวซูฟีก็คือกลุ่มความเชื่อหนึ่ง ในมุสลิมนะครับที่เป็น มุสลิมเนี่ยมีกลุ่มความ เชื่อ นอกรีตกลุ่มความเชื่อที่ผิดเพี้ยนเนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มซูฟีนะจะมี นะครับในอิสลามซึ่งมันมีเยอะนะครับนะกลุ่มความเชื่อที่ผิดเพี้ยนในอิสลามเนี่ยมีเยอะ ทีนี้กลุ่มซูฟีเนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นกลุ่มที่มีความผิดเพี้ยนบางประการในเรื่องของความเชื่อเนี่ยนะครับ ก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ออกนอกลู่นอกทางเนี่ยเยอะมาก นะครับนะเกี่ยวกับเรื่องว่าพระนามของอัลลอฮ์ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะจะมีคือจะเอาหะดีษเมาดูอะหะดีษเมาดูอะก็คือหะดีษที่ท่านนบีไม่ได้พูดแล้วก็กลุขึ้นมาเอง แบบนี้นะครับหรือว่าได้เอา เรื่องเล่า ที่ไม่มีที่มานะครับเอามายืนยันว่าพระนามของอัลลอฮ์พระนามนั้นพระนามนี้เป็นพระนามที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นการ หลอกลวงพี่น้องมุสลิม นะครับนะแล้วก็ทำให้คนที่ เป็นชาวบ้านทั่วไปก็บริโภคข้อมูลที่ผิดพลาดแล้วก็นำมาปฏิบัติกันอย่างผิดพลาดนะครับฉะนั้นมี เขาเรียกว่ามีความจำเป็นแก่บรรดามุสลิมทุกคนในการนับถือศาสนาที่จะต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับเรื่องที่จะเป็น อยู่ในเรื่องที่กลุขึ้นมาที่ไม่ได้มีหลักฐานอันชัดเจน นะครับ ทีนี้ก็มาดูว่า ทัศนะที่เป็นที่ รู้จักกันเป็นที่เลื่องลือกันในเรื่องของการกำหนดพระนามของอัลลอฮ์ อันยิ่งใหญ่ และก็ที่มีหลักฐานถูกต้อง นะครับ ก็คือคำ พระนามของอัลลอฮ์ที่เป็นพระนามที่ยิ่งใหญ่แล้วก็คืออันดับแรกเลยคือคำว่าอัลลอฮ์ นะครับ อัลลอฮ์เนี่ยอันนี้เป็นชื่อที่ ถือว่าเป็นชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่บรรดานักวิชาการ นะ จำนวนมากได้บอกเอาไว้นะครับส่วน ท่านอิหม่ามอบูอับดุลลาห์อิบนุมันดะห์ได้พูดในหนังสือเตาฮีดของท่านนะครับ ท่านก็ได้เลือก ชื่อเลือกพระนามของพระองค์อันยิ่งใหญ่ก็คือคำว่าอัลลอฮ์ นะครับ เพราะว่าคำว่าอัลลอฮ์เนี่ยไม่มีที่จะเอาชื่อนี้มาเรียก มาตั้งชื่อ คนหนึ่งคนใดนะครับมาใช้เรียกสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์ นะครับอัลลอฮ์เนี่ยเป็นพระนามที่ใช้เรียกอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าเพียงผู้เดียวนะครับไม่มีใครมามี ส่วนร่วมในการเรียกชื่อ นะครับด้วยพระนามนี้นะครับ เพราะอัลลอฮ์บอกว่าลิลลาฮิลอัสมาอุลฮุสนาและสำหรับอัลลอฮ์นั้นมีบรรดาพระนามอันงดงาม นะ แล้วก็มีบางคนก็ได้กล่าวว่าชื่อที่ยิ่งใหญ่ก็มีคำว่าอัลอาซีซอัลรอฮ์มานอัลกะรีมอัลกุดดูสนะครับ และส่วนหนึ่งจากนักวิชาการ ก็ได้บอกว่าชื่อที่ยิ่งใหญ่นั้นมีคำว่าอัลฮัยยูอัลกอยยูมนะครับท่านอิบนุกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้เขียนเอาไว้ในหนังสือซาดุลมะอาดนะครับ ได้บอกว่า ฟะอินนะซิฟะตุลฮายะมุตะฎัมมินะลิญะมีอซิฟะติลกะมาลบอกว่า คุณลักษณะ การมีชีวิต ของพระองค์นั้น จะรวมถึงคุณลักษณะต่างๆที่สมบูรณ์ของพระองค์เอาไว้นะครับ ก็และลักษณะของอัลกอยยูมก็คือการอยู่คงกระพันเนี่ยก็จะรวมเอาไว้ถึงลักษณะแห่งการกระทำ ของพระองค์ มันจึงเป็นพระนามของอัลลอฮ์ที่ยิ่งใหญ่เมื่อขอดุอาอัลลอฮ์ก็จะตอบรับเมื่อเอาขอสิ่งใดพระองค์ก็จะมอบให้ก็คือคำว่าอัลฮัยยูอัลกอยยูม นะครับ นี่ก็คือคำพูดของท่าน อิบนุกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ แล้วก็ ชื่อนี้นะครับก็มีรายงาน ในหะดีษมากมายนะครับที่ใครเรียกใช้เรียกใช้ขอ ด้วยพระนามคำว่าอัลฮัยยุอัลกอยยูมเนี่ยนะครับก็เป็นพระนามที่ยิ่งใหญ่ที่เมื่อขอดุอาแล้วอัลลอฮ์ก็จะตอบรับนะครับ แล้วก็ มีหลักฐานอีกบางหะดีษนะครับที่ดุอาที่ ในบทดุอาที่บอกว่าอัลลอฮุมะอินนีอัสลุกะบิอันนะละกัลฮัมดะลาอิลาฮะอิลลาอันตะวะฮดะกะลาชะรีกะลัก อัลมันนานุบะดีอุสสมาวาติวัลอัรฎุลญะลาลิวัลอิกรอม หรือคำพูดที่ คำขอดุอาที่ขอว่าอัลลอฮุมะอินนีอัสลุกะบิอันนีอัชฮะดุอันนะกะอันตัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัลอะฮัดุอัลอะฮัดุสซะมัดอัลลซีลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด นะครับใครได้ ขอดุอาด้วยพระนามของอัลลอฮ์ในลักษณะตามนี้นะครับนะ ก็ จะเป็นดุอาที่เมื่อขอแล้วอัลลอฮ์ก็จะตอบรับนะครับจะขอสิ่งใดอัลลอฮ์ก็จะมอบให้ นะครับ อันนี้ก็คือ แต่ว่าในการตอบรับดุอานั้นเราก็ต้องดูเงื่อนไขต่างๆอื่นๆอีกมากมายเพื่อที่จะมาประกอบทำให้บทดุอานั้นถูกตอบรับนะครับซึ่งผู้แต่งหนังสือบอกว่าเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดให้ในบทต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ อัสอัลุลลอฮัลกะรีมอัตตอฟีกลิคุลลิค็อยรวะยุฮิบบุฮุวะยะรฎาฮุวะศ็อลลัลลอฮุอะลานะบีนะวะฮะบีบินะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม ก็ใครมี อะไรที่จะเพิ่มเติมนะครับก็ขอเรียนเชิญครับหรือจะมีคำถามก็ได้